กราบสวัสดีครับผมอำนาจ เรืองไพศาลนะครับวันนี้ผมจะมาสัมภาษณ์ พี่สาวของผมที่ปลูกทำสวนดอกนะครับผมติดตามชมได้เลยนะครับ อันนี้บริเวณข้างบ้านนะครับผม อ่าพี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เออซีดะเอาทำอะไรอยู่เว้ยเนี่ย
กำลังร้อยมาลัยวันแม่ค่ะ
อ๋อร้อยมาลัยวันแม่
ใช่ค่ะ
โอ้มันเป็นดอกอะไรพี่
เป็นดอกพุดค่ะ
อ๋อดอกพุธ
พุดสวน
พุธสวนพุธนี่เราเราปลูกเองเลยเนี่ยพี่
ปลูกเองค่ะ
อ๋อปลูกเองเลย
จ้า
โอ้นานไหมพี่กว่ามันจะดอกอะไรประมาณนี้
ปลูกแล้วขายได้เลยค่ะ เก็บขายได้เลย
โอ้เก็บขายได้เลย
พอเรา เอาตอนกิ่งใหญ่มาปลูกค่ะ เราไม่ได้ต้นต้นเล็กพอชำมาปลูกเราเอาต้นใหญ่มาเลี้ยง
อ๋อเราเราเราตอนตอนเราแยกมาปลูก โอ้นี่ร้อยเองปลูกเองขายเอง
จ้า
มันมันตอบรับดีไหมพี่ไอ้ดอกพุธนี่
ก็โอเคนะคะ
เอาสม
ออกดอกตลอดทั้งปีค่ะ ไม่ต้อง ไม่ต้องมีปัญหาเรื่องแมลงเรื่อง
อ่าดูดูนะครับนี่
ปุ๋ยเรื่องอะไรค่ะรดน้ำให้มั้นแบบชุ่มๆ
โอ อ่านี่ครับ สวยครับพี่น้องสวยดอกพุธครับโอ้โหนี่ผมถ่ายดูชัดๆเลยอ่า วิธีการร้อยมะลิไอ้ร้อยดอกพุธ โอ้เขาเขาสั่งเขาสั่งเบิ่งไหมพี่
ก็ไม่ได้รับ ออเดอร์จากใครค่ะ คือ ขาย
เราร้อยทำ
ปกติค่ะ
เอาขายขายอยู่หน้าบ้านเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้ขายขายไงพี่นี่พวงอะไร
ขายพวงละหกสิบบาทค่ะ
หกสิบโอ้แต่พวง
ขั้นต่ำนะคะ ขั้นต่ำหกสิบบาท
เอา เอาถ้ามีถ้าเขาสั่งนี่เขามีออเดอร์สั่งมาเยอะนี่ ส่งเขาได้ไหม
ไม่รับค่ะ ไม่รับ เพราะว่า ทำไม่ไหว
โอ้ทำไม่ได้เนาะ
<laughs>
โอ้ถ้า
ทำไม่ไหวค่ะ
ทำคนเดียวเนาะพี่เนาะ
ใช่ ไม่รับออเดอร์ค่ะ ไม่
โอ้ดูวิธีการร้อยของพี่นะครับ ใครสนใจก็ปรึกษาได้ติดต่อได้นะครับผมอำนาจ เรืองไพศาลหรืออาจผักสด ผมอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับตำบลบ้านยาง เข้าไปดูในคลิปผมติดตามผมได้นะครับผม ถ้ามีอะไรผมจะแจ้งพี่น้องได้ทันทีเนี่ยกดกระดิ่งแล้วแจ้งเตือนพี่น้องทันที เออนี่ผมมานั่งเล่นกับแกผมแวะมามาดูสวนแกอะไรแกพอดีเห็น แกนั่งร้อย ดอกพุธอยู่ดอกมะลินี่แหละ มะลิไอ้พุธละบ้านบ้านเราเนาะ โอ้ยพี่เนาะ พูดถึงนี่ การขายนี่คือขายได้เรื่อยๆไหมพี่
ก็ขายได้ตลอดทุกวันจ้ะ
ได้ได้ทุกวัน
ได้ทุกวัน เว้นแต่ว่าไม่ไม่เปิดร้านขาย
สลับหมุนเวียนไปเรื่อย
ใช่จ้ะ
เออเงี้ยเราเป็น ร้านตัวเองเนาะ ทำแบบสบายๆเออ
ร้านหน้าบ้าน ตัวเองค่ะ คือเราไม่ได้เป็น เราไม่ได้ยึดเป็นอาชีพหลักค่ะ เราทำเป็นงานอดิเรกเฉยๆค่ะ
อเด็กอาชีพเสริมเนาะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ
อืม
แบบ แก้เหงา
แก้เครียดอย่างงี้วะเออ
<laughs>
วันนี้เราพูด
ผ่อนคลาย
เราผ่อนคลายไปวันนั้นเราเครียดเครียดมาเดินเข้าสวนนี่มันเป็นยังไงพี่
ใช่ อยู่กับสวนแล้วมีความสุขค่ะ
ไล่เดินเข้าสวน มีความสุขเลย
ใช่ไม่ไม่ต้องเดิน้ไปดู
โอ
ไม่ต้องเดินไปดูหนังฟังเพลงเข้าห้างอะไรที่ไหนเลยค่ะ เข้าสวนอย่างเดียว
ครับ แล้วมันเป็นยังไงพี่ถ้าเดินเข้าสวนแล้วมันชีวิตใจนี่
โอ้ยเดินเข้าสวนแล้วเหมือนอยู่ในป่าหิมพานต์ค่ะ เหมือนคิดว่าตัวเองเป็นนางมโนราเลย
อ่ะ โอ้ยโอ้เปรียบเทียบด้วยเลย แต่บางคนถ้ามาทำสวนกล้วยแล้วก็มันเหมือน
ใช่ เข้าสวนมองเห็นกล้วย มองเห็นอะไรเห็นของกินของสวยงามอะไร โอ้ มันมีความสุขค่ะ ไม่ต้องไปไหนเลยค่ะ วันวันหนึ่งอยู่แต่ในสวน
ว่าถ้ายิ่งแต่งแต่งชุดเหมือนอย่างที่เปรียบเทียบมาเหมือนตานีเลยเนาะ
ใช่
เออฝาก
ก็เธอมาตอนที่ฉันไม่สวยนะ
โอ้กันนี่ชีวิตบ้านๆเราเนาะชีวิต
มาตอนที่ฉันสวยบ้างสิ
ชีวิตเออสวนชาวสวนบ้านเราเนาะ เออผมก็ไม่ได้รออะไรเนาะ
ฉัน ฉันก็อยาก อยากเป็นนางกินรีอยู่ในสวนบ้างน่ะเวลาเธอมาเธอก็มาตอนฉันสวยๆบ้างสิ
เออเรายังไม่ได้รีแลกเออพูดถึงถ้าเรา เรามีงานอย่างงานบวชงานแต่งเออเราก็รีแลกที่นึง อืม เราเข้าสังคมเนาะ เราออกงานสังคมไงเขาเรียกไปรีแลกที่หนึ่งไง
<laughs>
แต่พูดถึงอาชีพบ้านๆเราเออ เราจะสวยทำไมอะพี่ อืมเราแต่งสวย
มัน มันสวยไม่ได้นะคะ เหงื่อมันเข้าตา มันแสบตา เราต้องแบบว่าเอาแบบธรรมชาติ
โอ้ นี่แหละเอาไปชาติเรานี่แหละพี่เออ
ติดธรรมชาติ
นี่ชีวิตเราอยู่ด้วยชีวิตความเป็นจริงไง
ใช่
เราไม่ใช่แต่งหน้าแต่งตาไปสวยโอ้เหมือนพวก ไอ้ของแต่งหน้าแต่งตาโอ้ไม่เอาเว้ย เป็นเป็นผมไงเออ ผมมองแล้วผมก็กลัวแล้ว เออเราอยู่แบบพื้น
คนสวยน่ะเขามีแผน
ๆใช่
เขาแต่งตัวสวยน่ะเขามีแผน แต่เราน่ะ แต่งตัวเข้าสวนน่ะ วางแผน วางแผนว่าวันนี้จะปลูกอะไร
อ๋อ
วันพรุ่งนี้จะปลูกอะไร ตอนเย็นจะปลูกอะไร ตอนเช้าจะปลูกอะไร
ใช่ อ่าดูนะพี่น้องโอ้จิ้มอันนี้เสียบเอาเสียบอะไรนะนี่หน่อพุทธนะนี่ ถ้าเป็นมะลิก้านใหญ่ด้วยปุ๊บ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 เลยใช่ไหม
ใช่
อันนี้นี่ถ้าเราลอยปุ๊บนี่ เอาเต็มเข็มเข็มยาวขนาดนี้พี่ได้ได้พวงหนึ่งเลย
ถ้าเข็มหนึ่งก็ร้อยบาท
เนี่ยเข็มอ่ะ
ถ้าเต็มเข็มก็ พวงร้อยบาท
แล้วแล้วแต่น้องพี่เนาะพวง
ใช่ค่ะ
มันประมาณมันมี แล้วแต่เขาสั่งคือเราแล้วแต่เราจะทำพวงเล็กพวงใหญ่นะพี่
จ้าแต่วันแต่ตอนนี้ทำ
อ่า
ทำพวงขนาดกลางก่อนค่ะทำพวงห้าสิบบาท
ช่วงนี้เราก็ไปเรื่อยๆเนาะ เศรษฐกิจบ้านเรานี่แต่มันก็พออยู่ได้เนาะพี่นะ
อยู่ได้ค่ะ
พืชหมุนเวียน
ไม่เดือดร้อนเลยค่ะ มีอาชีพ มีรายได้ทุกวันเลยค่ะ ขอให้ขยันอย่างเดียว
เออได้ห้าได้สิบก็ช่างมันพี่เนาะ
ห้ามไปโต๊ดเขมรแค่นั้นแหละ
<laughs> โอ้โหมีมีเขาเรียกโต๊ะโต๊ะเขมรอีก
อย่าไปโต๊ด อย่าไปโต๊ดเขมรก็แล้วกัน
อ๋อ มันเป็นไงพี่ต่อไปโต๊ะเขมร
อ้าว คาสิโนไงบนคาสิโนไง
อ๋อเออนะอันนั้นเรื่องของเขาเราเอาเรื่องเราเนาะ เราเอาเรื่องเราเราทำมากินเนาะ
<laughs>
เรามากินชีวิตแบบบ้านๆเราชาวสวนแบบพอเพียงเนาะ
ใช่
อืม
มีความสุขจะตาย
ตัวนี้ เขาเรียกว่ารู้คุณค่าในแผ่นดินเราที่เราอยู่
สองสามสี่ห้า เจ็ดแปดเก้าสิบ
โอ้เกือบไปแล้ว กี่กี่ชั้นพี่นี่กี่ชั้นร้อย
อันนี้ยี่สิบชั้นค่ะ
โอ้ยี่สิบชั้นแล้ว
ยี่สิบชั้น
ถ้า
ห้า ห้าสิบถึงหกสิบบาท
ถ้าพวงใหญ่ๆเลยคือเต็มเข็มร้อยนี่ยาว
อันนี้เราทำราคาประหยัดก่อนค่ะ เดี๋ยวเรา
ๆอ๋อ
ทำ พวงใหญ่ เอาไว้ทำทีหลัง
เอา
เพราะพวงใหญ่มัน เราพวงราคาแพงๆเราทำไม่ไม่เยอะค่ะ เพราะว่าขายไม่ค่อยดี
ครับ โอ้พี่เนาะ
ขายดีแต่พอพวงห้าสิบบาทหกสิบบาท
ขนาดขนาดเอาง่ายๆพวงพวกรุ่นๆขนาดกลางเนาะพี่เนาะขายดีอะ
จ้ะ
ถ้าใหญ่เกินคือเศรษฐกิจบ้านเรามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะพี่เนาะ
ใหญ่ๆเกินก็มีมีมีไว้สำรองอยู่เวลาใครก็สั่ง
ครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าก็เดี๋ยวผมถ่ายดูใหม่นะครับนี่การร้อยมะลิ ร้อยดอกพุธของพี่สาว อ่าพี่คลิปหน้าเดี๋ยวผมถ่ายดูใหม่นะครับ โปรดติดตามผมด้วยนะครับผมอำนาจ เรืองไพศาลกดไลค์กดแชร์ พี่น้องเลยก็กดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้แจ้งเตือนถ้ามีคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะถ่ายดูใหม่นะครับผมสวัสดีครับ